ธรรมะในชีวิตประจำวัน เรื่อง เชือดไก่ให้ลิงดู เชือดไก่ให้ลิงดู ด้วยการจับแกนนำผู้ชุมนุมประท้วง เชือดไก่ให้ลิงดู ด้วยการกล้อนผมนักเรียนหน้าเสาธง เชือดไก่ให้ลิงดู ด้วยการปลดออกจากตำแหน่ง เชือดไก่ให้ลิงดู ด้วยการส่งคนไปรุมทำร้าย เชือดไก่ให้ลิงดู ด้วยการกำจัดคนทรยศ เชือดไก่ให้ลิงดู ด้วยการปิดปากพยานปากเอก เชือดไก่ให้ลิงดู ด้วยการยกเลิกสัมปทาน เชือดไก่ให้ลิงดู ด้วยการตัดน้ำ ตัดไฟ ตัดสัญญาณโทรศัพท์ เชือดไก่ให้ลิงดู ด้วยการฆ่าตัวประกัน การเชือดไก่ให้ลิงดู มักใช้ในกรณี ปรามศัตรู ให้หยุดคิดที่จะโต้ตอบ ถ้ายังไม่หยุด ก็จะทำการเชือดไก่ให้ลิงดู หนักขึ้นไปอีก ในบางครั้ง การเชือดไก่ให้ลิงดู กลับกลายเป็นการโหมไฟแค้น ให้ลุกโชนมากขึ้น เป็นมหากาพย์แห่งการล้างแค้นไม่สิ้นสุด ทุกอย่างที่เกิดขึ้น เป็นไปตามอำนาจกรรม ถ้าเรารู้เท่าทันกรรม เราก็เบี่ยงกรรมได้ จากหนักให้เป็นเบา จากเบาให้เป็นไม่มี กรรมเก่า ยังใช้กันไม่หมดเลย จะสร้างกรรมใหม่ให้ต้องไปชดใช้กันไม่รู้จบอีกทำไม เอาเวลาที่เหลือของชีวิต ในศาลานัดพบ มาร่วมกันจบ ปิดบัญชีกรรมจะดีกว่า